อ้าวมาทำข้าวผัดกันโคเล่โคเล่โคเล่ สไตล์ยายต้อย นี่ ข้าวของเราก็ คลุกเรียบร้อยแล้ว คลุกเครื่องผสมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลย ข้าวผัดไข่ ไข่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  ตาแซ่บบ่ตาแซ่บไหม อร่อยไหมน่าอร่อยไหมจ้า ไข่เยอะมาก ยอด ข้าวผัดข้าวผัด ข้าวผัดไข่นะคะ ใส่กระเทียมเจียวเยอะๆ เสร็จแล้วจ้ะ ต้นหอมลงไป อร่อยมากๆค่ะทุกคน นี่สูตรนี้นะคะ ไม่ยากค่ะ เจียวกระเทียม แล้วก็เอามาใส่ชามเอาไว้นะคะ แล้วก็เอาไข่ตีลงไปในน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็คนไข่ตีไข่เป็นเครื่องหมายคูณเครื่องหมายบวกอะไรก็ว่าไปค่ะ ไข่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้า อร่อยสุดๆจ้ะ ยายอาจารย์มายาย มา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  ใครจะเอาตามสั่ง
มาเลย
หนึ่งจานมาเลยจ้า
ทำมาสามจานเลย พอแล้ว
นี่หนึ่งแล้ว
จานใหญ่แล้ว
มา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  จานสอง อีกจานหนึ่ง นี่ค่ะ น่ารับประทานมาก สูตรนี้มันง่ายๆ ง่ายๆก็อร่อยได้ โอเค ได้สามจานจ้ะทุกคน จบคลิปแค่นี้จ้ะ สวัสดีจ้า